สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวแม่สาวครับสาวแดงๆเด้อครับเด้อแข้งขาใหญ่ๆลำโตย่านย่านครับตัวนี้ครับ เปิดไว้หนึ่งหมื่นสองพันเท่านั้นครับตัวนี้ครับแดงเป็นแดงครับหนึ่งหมื่นสองพันครับตัวนี้ครับ ย่นย่นหน้าหนาได้ครับหมื่นสองครับส่งฟรีสองร้อยโลครับใครสนใจครับ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ครับพี่น้องครับ ความสูงสี่หอดร้อยสามสิบแล้วได้ครับตัวนี้ครับ นาเลี้ยงนาบองเด้อตัวนี้ครับงัวพันธุกับใหญ่ครับ แม่เพิ่นใหญ่เด้อครับตัวนี้ครับแม่เพิ่นใหญ่ดีครับ สูงร้อยยี่สิบบวกแล้วหมื่นสองเท่านั้นครับพี่น้องครับจับจองเป็นเจ้าของได้ครับ แข้งขาใหญ่ดีมือลึงย่านดี หน้าตางามดียดยดอย่าฟ้าออกอย่าฟ้าออก คุณนะหมื่นสองครับ สนใจโทรมาราคานี่ส่งฟรีสองร้อยโล พิกัดบ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญเป็นงัวแม่สาวน้อยโพนนี่ดีเลย โพนนี่ดีอ่างนี่ดี เล็บงามครับหน้าขางามนมกะซีเต้า แดงย่นย่นเลยแดงย่นย่นเลย สนใจโทรหาบ่าวตึงเด้อ ราคาหมื่นสองนี่ราคาขายเลยครับส่งฟรีได้สองร้อยโลครับ น้ำรางสวยดีมือเรื่องย่านตาสะ เพศสีดำครับ เพศสีดำสะโพกใหญ่ๆ ขนยังหยองอยู่เพราะว่าอากาศหนาวครับผมขนฟูเลย ขนฟูเลยอากาศหนาวแห้ง ย่นเป็นย่นครับตัวนี้ครับย่นดีเด้องัวสีใหญ่ไปหนาครับแนวนี้ครับ ใหญ่แท้แน่นอนครับตัวนี้บ่อยู่แล้วครับความใหญ่ครับ หมื่นสองเท่านั้นครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวโทรหาบ่าวตึงครับเอาตัวนี้ไปเลี้ยงไว้ครับไปบองไว้ครับ นาเลี้ยงสุดๆเลยครับ งัวเชื่องนิสัยดี จับได้บายได้ครับ โกกหางใหญ่ๆเพศดำๆ คุณนะเพศย่านตาสะเลย ตอนนี้เพิ่นกำลังกินห้ำครับ กินห้ำแบบบ่ใส่น้ำเลยครับพุ่นนะเลี่ยดีขนาด เลี่ยดีขนาดเลย อายุประมาณสิเข้าสิบเดือนนะครับประมาณนี้ครับ บ่ทันพอปีนะครับงัวครับบ่ทันพอปี แต่ว่าเพิ่นโตใหญ่ครับ เพิ่นโตใหญ่ เสื้อสายดีเล่ากอดีงัวแม่นี่ สาวน้อยนาบองครับนาบองไว้เลี้ยงไว้ นี่เบิ้งครับ สีดี ย่นดี ดมมือก็ได้ กำลังคุ้นกับบ่าวตึงครับ คุณนะ กำลังคุ้นกำลังคุ้น เอาไปตั้งซื้อเอาเด้อพี่น้องว่าท่านตั้งซื้อครับตัวนี้ครับว่าท่านมีซื้อครับ ให้พี่น้องไปตั้งเอา มักซื้อใดก็ตั้งเอาครับ ซื้อเป็นสิริมงคลก็ตั้งเอาครับตัวนี้ครับ สาวหน่อยไว้ประมาณสิบเดือนได้ครับ งานดีขนาดครับหมื่นสองเท่านั้นครับ แข้งขาใหญ่ๆครับสะโพกใหญ่ๆเลย หยุดหยุดบ่ให้ออกคอกให้ทายซะก่อนบ่ให้ออกคอก นี่ลกลกลกคนชิวนะ ลกคนชิวนะอีละ โอ้ยงานดีขนาดครับ งานดีขนาดน่าเลี้ยงเด้อครับนาบอง แม่บอกแม่พันธุ์ได้สบาย พี่นะ ขนยังยาวอยู่ครับสิทายขนอยู่ได้นี่ขาพยาบำรุงให้เพิ่นนี่ เหลี่ยมยุบๆเลยแหละนี่ครับ แข้งขาก็ใหญ่ดี สนใจโทรมาครับคุณพ่อคุณแม่อยากได้งัวตัวนี้ไปเลี้ยง บ่ทันมีซื้อไปตั้งซื้อเอาเอง น่าเลี้ยงสุดๆตบหัวก็ได้โอ้ตบหัวลูบหัวก็ได้ หมื่นสองเท่านั้น โทรด่วนครับเห็นคลิปนี้เป็นงัวนาเลี้ยงสีแดงแดง แดงแดงยนๆเลย โทรหาบ่าวตึงด่วนเด้อครับแม่นี่ หมื่นสองหมื่นสอง สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับเข้ามาติดตามรับชมคลิปครับ สวัสดีครับผม